สวัสดีจ้า มื้อนี้ขอนำเสนอเมนูอ่อมปลาไหลนาเด้อจ้า ผักทุกอย่างนี่เราก็เก็บมาจากสวนเราเนาะจ้า มีหลายชนิดจ้า ข่า ตะไคร้ ใบบักกูด ผักชีลาว ผักอีตู่ ยอดบักเขือเทศเนาะจ้า ยอดอ่อนบักเขือเทศ ใบผักอีเลิศ อั่น ผักก้านจอง ผักกะจ้อนเนาะจ้า อาจสิเว้าบ่เบิดเด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่าหลายอย่างแรงเนาะจ้า ก่อนอื่นก็ตั้งน้ำให้เดือดจ้า ใส่พริกเครื่องแกงที่เราโขลกพอหยาบลงไปจ้า ต่อไปก็ใส่ปลาไหลลงไปจ้า หลังจากน้ำเดือด อันนี้เราก็ อ่า สับเป็นชิ้นชิ้นเด้อจ้าพี่น้อง ผู้ใดบ่กินปลาไหลก็ขออภัยเด้อจ้าคลิปนี้ พอไอ้ปลาไหลเริ่มสุกก็ใส่ผงนัวจ้า ตามด้วยปลาร้าจ้า อันนี้ใส่สองทัพพีเด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวมาซิมกันอีกเที่ยหนึ่งเนาะจ้า น้ำปลาจ้า ข่าอ่อนจ้า ตามด้วยบักบวบงูเนาะจ้า ก็สิใส่ผักที่สุกยากลงไปก่อนจ้า อันนี้ก็เก็บอยู่สวนเราเด้อจ้า ผักก้านจองจ้า ผักกะจ้อนหรือว่าผักกวางตุ้งจ้า ดอกแคจ้า อั่น ยอดอ่อนมะระจ้า ผักใส่บ้านเรานี่ล่ะ ตามด้วยข้าวคั่วจ้า คนให้เข้ากันเด้อจ้าพี่น้อง พอผักทุกอย่างสุกดี บัดนี้เราก็สิใส่ผักที่มันสุกง่ายกว่าลงไปเนาะจ้า ตามด้วยใบบักกูดจ้า ใส่ผักอย่างละนิดละหน่อยเนาะจ้าพี่น้อง ผักทุกอย่างอย่างที่บอกล่ะจ้า เก็บจากสวนเราเนาะจ้า ปลอดภัยเนาะจ้า ไร้สารเคมี ตามด้วยผักสุกง่ายจ้า บัดนี้มีผักชีลาว ต้นหอม ใบชะพลู หรือว่าใบผักอีเลิศล่ะจ้า ใบผักอีตู่ แล้วก็ยอดบักเขือเทศเนาะจ้า ตามด้วยลูกโดดจ้าพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง หน้าตาอ่อมปลาไหลนาเราเนาะจ้า เป็นจั่งใดจ้า เป็นตากินบ่จ้า ก็แซ่บแซ่บนำกันเด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า